สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาดูงานแท่นเครื่องกันนะครับ ตัวนี้เป็นแท่นเครื่อง Honda Civic FD 1.8 เกียร์ออโต้ แล้วก็แท่นเครื่องตัวนี้ผมสั่งออนไลน์มานะครับ ไม่ได้เบิกศูนย์ นี่จะเป็นด้านหน้ากล่อง แล้วก็ด้านข้างก็จะมี part อะไหล่ มาดูด้านในกัน ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ มีตอกหมายเลขด้านบน มีตอกหมายเลขด้านบน แล้วก็ในส่วนของตัวยาง จะเป็นยางแล้วมีตะเข็บทั้งสองด้าน มีภาษาอังกฤษที่ยางสองด้าน แล้วก็เหล็กคอเหล็กตรงนี้จะเป็นสีดำ มีตัวเลขอยู่ด้านล่างนี้นะครับ มีตัวเลขอยู่ด้านหลัง แล้วก็มีเขียนตัวหนังสือสีน้ำเงิน แล้วก็มีวันที่ตรงนี้ มีจุดมาร์คด้านใน สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ จะเป็นรอยเชื่อม เดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะลองนำแท่นเครื่องตัวนี้นะครับ ไปเปลี่ยนระยะห่างตรงนี้ มาดูรายละเอียดกันอีกหนึ่งรอบ ก็สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ